ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaraNan Fitness ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะนำเสนอในเรื่องของการปรับการทาน IF แบบ 16/8 เป็น 18/6 ค่ะ ในเมื่อคุณนะคะได้ทำ 16/8 มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ได้เวลาที่จะเปลี่ยนการทานมาเป็น 18/6 แล้วค่ะ วิธีการง่ายๆนะคะ คุณดึงมื้อแรกออกไปค่ะ คือทานมื้อแรกเมื่อคุณรู้สึกหิวนะคะ สมมุติว่าคุณตั้งเป้าว่าจะทานที่เวลาเที่ยง เที่ยงแล้วคุณยังไม่หิว คุณยืดออกไปอีก มีข้อสงสัยใช่ไหมคะว่าหิวตั้งแต่ 11 โมงแล้ว หลังจาก 11 โมงนั้นคุณก็หายหิวใช่ไหมคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ ทีนี้เนี่ยให้คุณรู้สึกหิวแบบคุณไม่สามารถทนได้แล้วฉันจะเป็นลมค่ะ เมื่อคุณยืดระยะเวลาออกไป วันแรกคุณอาจจะไม่ได้ 18 ชั่วโมง แต่ว่าคุณได้ประมาณ 16 ชั่วโมงครึ่งมันก็ยังโอเค มันถือเป็นการ ที่เรามีความก้าวหน้านะคะ IF หรือว่า fast ได้ยาวนานขึ้นอีกถึง 30 นาทีค่ะ ในวันถัดไปเราก็ค่อยๆยืดเวลาออกไปนะคะ จาก อาจจะได้ 30 นาทีเป็น 1 ชั่วโมงก็ได้ 17 ชั่วโมง fasting แล้วถูกไหมคะ ร่างกายก็ต้องมีการปรับตัวนะคะ ก็ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่ง ส่วนมื้ออาหารค่ะ เดิมเราทานกัน 3 มื้อใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่ง ให้อยู่ในช่วงของ 8 ชั่วโมง การทาน 3 มื้อในช่วง 6 ชั่วโมงอาจจะถี่เกินไปค่ะ วิธีการก็คือคุณแบ่งมื้ออาหารออกเป็น 2 มื้อไปเลยนะคะ แต่ว่าปริมาณของอาหารนั้นยังคงเท่าเดิม เหมือนคุณเอาอาหารทั้งวันมากองรวมกันปุ๊บลุงก็หั่นครึ่งแบ่งครึ่งอ่ะอันนี้ของมื้อแรก แล้วก็อันนี้ของมื้อที่2นะคะ ก็คือปริมาณอาหารของเราจะมากขึ้นในแต่ละมื้อ เพราะว่าเราทานกันแค่ 2 มื้อ แต่ว่าแคลอรี่ของเรานั้นยังเท่าเดิมค่ะ หรือว่าปริมาณอาหารที่คุณทานยังคงเท่าเดิมนะคะ เราไม่ได้มีการลดอาหารแต่อย่างใด สิ่งสำคัญนะคะที่จะทำให้คุณสามารถ fasting เป็นระยะเวลายาวนานได้นะคะ โดยไม่รู้สึกหิวนะคะ ก็คือการทานไขมันดีค่ะ เพราะว่าไขมันดีจะทำให้คุณอิ่มนานนะคะไขมันดีอย่างเช่นปลาทะเลน้ำลึกนะคะ พวกปลาแซลมอนอะไรพวกนี้อาหารทะเลก็สามารถทานได้ รวมไปจนถึงอะโวคาโดถั่วเปลือกแข็งต่างๆ พีแคนอัลมอนด์ วอลนัท พิทาชิโอ แมคคาเดเมีย แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าทานมากเกินไปนะคะ ประมาณ 35 กรัมถึง 40 กรัม หรือว่า 1 ห่อเล็กๆ ที่คุณสามารถซื้อได้ใน 7-Eleven นะคะ ต่อวันนะคะ ต่อวัน เพราะว่าการทานไขมันมากเกินไป ร่างกายก็จะดึงไขมันจากอาหารที่เรากินเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปใช้ ไม่ใช่ไขมันจากร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นการกินมากไปเนี่ย มันจะไม่ช่วยให้เราเนี่ยเอาไขมันของเราเองมาใช้งาน แต่ร่างกายจะไปดึงไขมันจากอาหารเนี่ยแหละค่ะ มาใช้งานแทน ทำไมเราต้องการอย่างนั้นล่ะคะ เราต้องการให้ร่างกายเอาไขมันของเราออกมาใช้งานแทนนะคะ สรุปง่ายๆไปแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนพฤติกรรมการทานจาก 16/8 เป็น 18/6 ค่ะ สรุปคือปรับเป็นทานเมื่อคุณหิวนะคะ ในมื้อแรกแล้วก็มื้อสุดท้ายก็คงไว้ที่เวลาเดิม ปรับอาหารจาก 3 มื้อเป็น 2 มื้อ โดยที่ปริมาณอาหารเท่าเดิมค่ะ สำหรับวันนี้ SaraNan Fitness ลาไปก่อน หวังว่าคลิปวิดีโอสั้นๆ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะคะ แล้วก็นำไปปฏิบัติกัน สวัสดีค่ะ